Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณสศินิพา คุณปกป้อง คุณนาฟแชท คุณสกายเลดคุณเลสเซนอีวิล คุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสิทธิโชค และคุณสายฟรี วี แปด มากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel นะครับ ในคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมาแล้วกับคลิปจัด deck นะครับผมนะวันอ่าในคลิปที่แรกที่เป็นคลิปที่แล้วเนี่ยเราจัดเราชอบโกพดินสายบูเฟมมากก็จัดไปแล้ว ต่อมาเป็น clan ที่เราชอบครับนะครับชอบจริงๆเลยกับ Narukami นั่นเองนะครับวันนี้จะมาจัด deck Narukami กันนะโอเค มาดูกันเลยครับว่าใน deck เราสายอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่า Narukami ในรอบนี้มันก็คือจะกลายเป็นสายของ Big Bang นะครับเรียกว่าสาย Big Bang ได้เลยนะ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเรายังแบ่งเป็นสายว่าอันนี้เป็น Baller นะ อันนี้เป็น Big Bang นะอันนี้เป็น Shotgun Bow นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ครั้งนี้จะเป็น Big Bang จริงๆแล้วก็เป็น Big Bang อย่างเดียวด้วยนะครับโอเคก็ตัวเริ่มครับเราจะใส่เป็นตัวเริ่มที่มันเป็นตัวเริ่มของ Legion ถามว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้ใช่ไหมมันมีเหตุนิดนึงนะเหตุนิดนึงตรงนี้ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราเกิดใช้ skill Big Bang ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันมี combo แล้วมันก็ต่อยทีเดียวหกใบได้ ตรงนี้แม่งเก่งพอสมควร มาที่ในส่วนของเกรดหนึ่งบ้างครับ เกรดหนึ่งจะมีตัวเมื่อ rear guard ฝั่งข้ามถูก retire ถ้า van ถูกครับ Legion บวก สามพัน ถามว่าทำไมถึงใส่ตัวนี้ไม่ใส่ตัวใหม่ที่เป็นหัวแรเมื่อเห็นตีฮิตบวก สามพัน ใช่ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยในการเล่นจริงๆ เราอาจจะไม่ได้ตีฮิตอย่างเดียวเราอาจจะมีการยิงด้วย อย่างเช่นเจ้าตัว Shotgun Bow ที่เราใส่มาเนี่ยนะครับเราเลยใส่ตัวนี้ไว้สามใบเผื่อเป็นการยิงหรือว่าตัวเกรดสองที่ช่วยยิงเนี่ยตัวนี้ก็จะเพิ่มพลังถ้าเป็นตัวตีฮิตแล้วยิงอาตีฮิตแล้วบวกพลังเนี่ยมันจะต้องรอฮิตอย่างเดียวนะครับมันอาจจะไม่ได้บวกทุกรอบโอเค ตัวนี้เลยดีกว่า ต่อมาครับ พี จี ครับสี่ใบนะครับ พี จี แล้วก็จะมีตัวอ่าตัว Desert Gunner ที่เอามาตัดเซฟถามว่าทำไมถึงเอา Desert Gunner มาตัดเซฟในบางช่วงที่การเล่นจริงๆอย่างเงี้ย Desert Gunner มันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับเผื่อมันในช่วงปลายเกมหรือช่วงที่เราไม่สามารถใช้ skill ได้อะไรอย่างเงี้ย Desert Gunner ก็ทำให้ตีอัด van ได้ในช่วงพลิกเกมเนี่ยก็ถือว่าเก่งเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองในดีหมดแต่ว่า deck เนี้ยโอเคที่เกรดสองอาจจะ fix เลยเหลือเป็นเกรดหนึ่งแทนฟีนิกซ์สามใบครับไว้ soul blast ออกบ้างนะครับมาที่เกรดสองเกรดสองก็จะมีอ่ะก็คู่คู่ mate ของมันนั่นแหละซัดไปอย่างละสี่ สี่ สี่เลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวใบอื่นนะครับอีกสองใบก็จะมีตัวที่เห็น Legion ปุ๊บเข้าสู่สภาพ Legion counter blast หนึ่งยิงแถวหน้าถามว่าทำไมถึงใช้ตัวนี้พี่นะครับมันก็ทำให้เป็นเกิด combo เหมือนกันเดี๋ยวไปดูในช่วง combo เดี๋ยวจะพูดทีเดียวเลย แล้วก็อ่ะเป็นคู่ของ Shotgun Bow นะครับใส่ไว้สองใบพอ แล้วทีนี้มาถึงเกรดสามเขาก็จะเป็นตัว Big Bang ใหม่นะซึ่ง Big Bang ใหม่นะครับถ้ามา Legion counter blast หนึ่งเอาตัวที่ติดชื่อ Big Bang Knuckle นะครับนะตัวไหนก็ได้นะครับแค่แค่มีคำว่า Big Bang Knuckle เอาเข้าสู่ soul จากมือนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็บวก ห้าพัน แล้วก็ได้รับ ability คืออ่าได้รับ skill คือตีสี่ตัวนะครับนะก็มันบอกว่าในการโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยจะตีฝั่งตรงข้ามสี่ตัวนะครับรวมแล้วก็โจมตีแถวหลังก็คือเท่าที่ test มามันจะตียันตัวตัดเสพแหละมันตีตัวเสพทิ้งหมดเลยแล้วมันก็พังไปเลยนะโอเคก็จะเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วก็จะมีตัวร่างเก่า สี่ แล้วก็ Shotgun Bow จะใส่ไว้แค่สามพอเพื่อจะไปใส่ตัวนี้นะครับนะตัวนี้จะใส่ไว้ อ่าสองใบนะเมื่อเมื่อมันลงมา counter blast สองแล้วก็ ยิงนะครับยิงแถวอ่ายิงแถวหน้าฝั่งตรงข้ามใบหนึ่งนะอันนี้ก็จะใส่เอาไว้เล่นด้วยกันอันนี้มันแค่ใช้ไว้ติดไว้เฉยๆแล้วแหละนะครับกันจวนตัวนะโอเค trigger เป็น draw เก้า heal สี่ตามนี้ไปก่อนนะครับวิธีการเล่นก็คือ life ตืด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 มาทีเนี้ย ที่เราบอกก็คือว่าถ้าเราเกิดใช้ไอ้ skill Big Bang Knuckle อ่ะและยุคนี้มันจะมีหลายๆตี้ที่มันเล่นตัวเต็มสนามอ่าอย่าง โกพาลาดินก็เต็มสนามอย่างเอ่ออันเฟดเอ็กซีฟก็เต็มสนามหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะหลายๆ clan ที่มันเต็มสนามแล้วกันนะครับตัว Big Bang เองอ่ะเวลามันตีมันจะตีตัวตัดเสพสองตัวใช่ป่ะแล้วมันก็จะตีแล้วมันก็จะตี van หนึ่งอยู่แล้วเป็นสามตัวส่วนแล้วก็ตัวเนี่ยเขาจะตีกันหลัง van นะครับซึ่งเราสามารถใช้ skill ตัวนี้ยัดเข้าไปก่อนได้พอยัดเข้าไปเสร็จปุ๊บเวลาตัวข้างหน้าตายข้างหลังมันจะตายด้วยใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่า Big Bang อ่ะเวลาตีอ่ะมันจะตีเป็นแถวหน้าสามแถวหลังหนึ่งพอมันตีอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ไอ้สองตัวที่อยู่ข้างซ้ายกับขวาของแถวหลังอ่ะแม่งตายไปหมดเลยเว้ยมันตีซุ่มแบบสาดทีเดียวอ่ะคือมันโดนหกตัวไงพอมันโดนหกตัวปุ๊บก็ทำให้การเคลียร์บอร์ดใน turn เดียวมันสามารถเคลียร์บอร์ดได้เลยแต่อันเนี้ยมันเป็นท่าท่าหนึ่งของมันแต่ถามว่าพี่ใน turn ธรรมดาที่เราตีอย่างเงี้ยเราเคลียร์บอร์ดไม่ได้เราทำยังไงได้สมมุติว่าใน turn ที่เรา Legion มาเราก็สามารถ Legion เราสามารถเอาตัวนี้ยิงแถวหน้าได้ก่อนพอยิงแถวหน้าได้ก่อนเราก็ใช้เหมือนเดิมครับใช้ skill Big Bang แล้วพอ Big Bang ตีก็กวาดไปอย่างน้อยเรียอีกห้าตัวได้คือมันจะกวาดบอร์ดเร็วมากเลยกวาดแบบซึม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 เลยแล้วก็ตีอัดไปที่ van อัดไปที่ van อัดไปที่ van แล้วก็ตัวบวกพลังก็จะบวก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 นะครับอันนี้คือวิธีการเล่นของมันแล้วก็ ถ้าเกิดว่าท่าของ Big Bang เอง ในช่วงต้นเกมเนี่ยแบบว่าแถวหน้ามันโล่งเลยอย่างเงี้ยก็ตามที่ Big Bang ตีไปแล้วรู้สึกไม่คุ้มเราก็ยังมี Shotgun Bow ครับ Shotgun Bow ต้นเกมก็ยังมาช่วยกดคีได้ counter blast สองยิงแถวยิงเริ่มจากแถวหลังก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะถูก retire ได้หรือถ้าเข้า Legion แล้วมีไอตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับมันก็จะคว่ำหนึ่งอ่ะยิงแถวหน้าทิ้งไปตัวหนึ่งแล้ว Shotgun Bow ก็ยิงแถวหลังให้อีกสองก็ถือว่าคุ้มนะนะครับเอา Desert Gunner มาช็อตก็ได้นะครับในช่วงเขาห้าสี่ห้า dam อย่างเงี้ยแล้วก็ตีทะลุไปที่ van อย่างเดียวโอ้โหบอกเลยว่ามันๆแน่นอนนะครับตัว deck มันจริงๆอ่ะมีแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรมากหลักๆคือการตีถล่มถล่มถล่มไปเรื่อยๆแล้วก็ข้อดีของ deck นี้แล้วก็เป็น deck เดียวที่ทำได้ด้วยก็คือแม่งเป็น Legion ที่ยืน cross life ได้นะครับเท่ากับว่านอกอใน turn เรามันก็จะยืนจาก สองหมื่น เป็น สองสอง นะครับเพราะว่ามัน cross life ได้ถ้าเอาร่างแรกไปเสียบมันเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับนะตอนนี้ละตามสไตล์คนชอบเลยแต่จริงๆอะตอนนี้อยากเล่นเหมือนกัน <laughs> อย่างที่เห็นคือยังไม่ครบขาด Big Bang อย่างละใบแล้วก็ ไอตัว mage มันไม่มีสักใบเลยนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะคือกู craft มาครับและกู material ไม่พอนะครับผมโอเคก็คลิปนี้สั้นหน่อยละกันประมาณนี้ครับผมถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรานะครับผมอยากสนับสนุนเราเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้นะครับผมฝากแฟนเพจด้วยนะครับ VFT By TRAP Channel ฝากร้าน TRAP Shop ครับลิงก์ใน description ข้างล่างเลยวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆช่องเราผมสวัสดีครับ